สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงเที่ยงนะคะ ของมื้อวันที่ 24 นะคะ เดือนกันยายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากแม่วันริมโขงเด้อค่ะ พี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของแม่วันริมโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้า
เห็นแม่วันโทรมาตั้งเมื่อคืนนี่แหละ
อันแม่ จ้าอันโทรหาอยู่แม่ญาติแม่ลืมแม่ก็เลยโอ้โทรหาเบิ่งเดี๋ยวรวยก่อนหน้าซั่นดอก
เออค่ะแม่วัน
อัน ลงของยาลูก
ค่ะ
ยากับปูขาวเพิ่นมา
ค่ะ
อัน เพิ่นมาหาแม่ มาเพิ่นแหละ พาแม่ไป งานศพเขาน่ะตายสองคนอ้ายกับน้องเขาตาย อันคนหนึ่งน่ะตายแล้วคนหนึ่งพันน่ะตายแต่ว่าเราก็โซ่อยู่นะส่วนนี้นะ
อืมค่ะ
อัน ตายแล้วอยู่บ้านนุ่นสีบ้านเดียวกัน เอาก็ตายพร้อมกันนังสี่นะ
ค่ะ
เพิ่นว่าไปงานศพเขาเพิ่นว่าแม่ก็เลยไป ว่าไปกับน้องคนที่มันขายเหล็กให้แม่นั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้ ไปฮอดแล้วเลยเพิ่นละว่า ไปทิ้งศพเขานะทั้งสองศพนั่นแหละเพิ่นว่า
ค่ะ
อันแม่น่ะว่าเอ้าจะมาตายพร้อมกันแท้เป็นอ้ายน้องกันก็ได้คือเผาแท้แม่ก็เลยเว้านำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยไม่รู้แหละเขาตายพร้อมกันเขาไปทิ้งเขาเพิ่นว่า บัดนี้ว่าสิออกไปแม่ละว่าสิไปเฮือนป้า ผู้มียิ่งนั่นเขาละว่าโอ้ยบ่ต้องเฝ้าไปดอกมื้ออื่นพุ่นเขาเจ้าเอาลงตัวนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าสิเอาอ้ายแล้วลงก่อนมื้อนี้นั่นนะไปหม่องเฮือนอ้ายแล้วนี้ว่าเฮือนเพิ่นนั่นอยู่ใกล้ๆกันน่ะนะเดินกันบ่มาบ่ฮอด50เมตรนะ
ค่ะ
เฮือนสองหลังเพิ่นน่ะย่างแถวเดียวกันจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้ ก็ปกติธรรมดาก็อันเดียวกันนะอันที่ว่าอยู่บ่แม่นในฝันเฮือนเราก็อยู่ใกล้กันจังซี่นะ
อ๋อค่ะ
เออเราออกไปอยู่หน้าเอื้อยกับน้องอ้ายกับน้องเขาเจ้า
ค่ะ
บัดนี้ แม่ก็ได้ไปบัดนี้ไปฮอดเพิ่นว่าไปแทงไฮโลสิเพิ่นว่า
อืม
เอาลูกบ่เคยแทงไฮโลได้ปู่ อันไปในงานศพก็เล่นอยู่ดอกเล็กๆน้อยๆว่าในฝันนั่นว่านั่นลูกบ่เคยเล่นจักสิไปแทงจังได ก็ไปแทงกับเขานั่นแหละเขาแทงตัวไหนก็แทงกับเขาเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยไปบัดนี้อีนางที่มันขายเลขกับแม่มันว่าป้าก็สิพาเล่นมันว่านะ
ค่ะ
พอดีลงไปฮอดนั่นมักไฮโลเขาเจ้านั่นเป็นเก้าวง10วงพุ่นเด้เป็นแถว มีแต่วงไฮโล
อืม
ไปฮอดเลนโดนว่าเอ้าเขาเล่นอยู่นำวงพวกแม่ยิ่งนี่
ค่ะ
มันจังบ่ได้เถียงกันเขามันก็เลยเว้าอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเข้าไปเล่นนะครับแม่ยิ่งคนนั้นก็จักแม่นไผบ่จักเขาเจ้าอันผู้เราสั่นไฮโลน่ะ
ค่ะ อืม
เออ บัดนี้แหละ ก็เลยเข้าไปฮอดแล้วสั่นบ่ได้แล้วก็เว้านั่งสิได้เบิ่งแล้วรวยแล้วว่า ข่อยมาสั่นอยู่นี่ซอเบิดมื้อเบิดคืนเนี่ยแต่ข้าเพิ่นตายมานี่เบิดคืนเบิดมื้อเกิดตั้งแต่เอี่ยวต่ำแล้วว่ะ
อืม
มีแต่เอี่ยวต่ำแล้วว่านั่งเบิดคืนเบิดมื้อแทงเอาน่ะแม่ซุ่มบ่เจ้าน่ะแม่ก็เลยไปแทงว่ายาเพิ่นน่ะเอากระตามาให้แม่
ค่ะ
กระตาสานกระตาไม้ไผบ้านกระตาง่วงคือพ่อแม่เฮาตะกี้นั่นแหละ
ค่ะ
เพิ่นเอามาตั้งให้แม่ไว้เพิ่นว่าเอาแทงเอาเงินน่ะอึดหยังเงินแทงน่ะเอาใส่กระตาเนี่ยให้มันเต็มเพิ่นว่า
อืม
แม่ก็เลยแทงก็มีแต่แทงต่ำมันแหละแทงเอียวต่ำเอียวต่ำอยู่หั่นแหล้วมันขึ้นจนแจ้งว่าในฝันน่ะ
ค่ะ
เออ แทงแล้วเงินก็ใส่กระตาเงินใส่กระตาบัดนี้แต่ว่ามันแจ้งแล้วโอ๊ยเดี๋ยวชวนน้องพวกมันไปน่ะไปนะเฮ้ยเมื่อมันแจ้งเนี่ย เมื่อยเด้อเฮ้ยบัดนี้เงินก็เต็มกระตาเด้อปะเมื่อก็ได้เว้ามันน่ะว่าข่อยบ่เมื่อข่อยสิแทงเอาอยู่นี่มันว่า
อืม
อัน ย่าเพิ่นก็เลยบ่เห็นโตเพิ่นดอกได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่า จะรีบไปไหนก็แทงเอาสิเวลามันตายแทงเอามันหมดเลยเราว่าจังซี่นะ
ค่ะ
เออแม่ก็แทงมาแทงย้อนแหละแทงไปแทงมาแล้วว่าเมื่อบัดนี้นั่น
ค่ะ
เออเมื่อเนี่ยแม่ว่าตัวบนนั่น ลง045บังดูเบิ่งแล้วรวย
045ค่ะ
เออเพราะว่าเราเป็นเด็กเอื้อยเด็กน้องเพราะว่าลุงผู้ใหญ่น่ะอ้ายเรานั่นตายแต่หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
เอาศูนย์ใส่ บัดนี้ ตัวล่างนี่ เอา01
01ค่ะ
โอ้ยมันมีตั้งแต่เอียวต่ำเอียวต่ำมันสิไปไสมันก็อยู่ใน01ของปู่เพิ่นให้นั่นแหละกับของแม่นางนอนให้นั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้เนี่ยเพิ่มเบิ้ลเด้อถ้าสมมุติว่าเพิ่นมาบังเฮาแต่ว่าเพิ่นตายเพิ่มเบิ้ลน่ะ00
00ค่ะ
เออซ้ำนั่นเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมีแต่บอกว่ามันต่ำมันเอียวต่ำมันต่ำทั้งคืนต่ำทั้งวันเราอะ
อืมค่ะ
บัดนี้แม่นั่นก็คิดมักแห้งเลยบาดนี้นั่นมักเพราะหยังว่าลงตัวนี้ไว้เพราะว่า แม่ซื้อ01มาแล้วเนาะลอตเตอรี่เนี่ยแม่3-4คืนเนี่ยแม่มาแต่พุ่นก็คืน2คืนเนี่ย ฝัน ตั้งแต่ คนมาอยู่มานอนนำฝันเขามาหมักมาขออยู่มาซื้อเอาแม่จังซี่นะ
อืมค่ะแม่วัน
เออผู้ใดก็มาแย่งเอามีแต่ผู้ชายมาแย่งเอา
อืม
เออมาแย่งเอาบัดนี้มื้อนะเฮาลงแล้วเฮาลงได้บ่อัน6เออยัง601เนาะเบิ่งเด้อรวยเฮาบ่ทันได้ลงเลยเนาะ
601ติคะ
เออ อันใน01เนี่ยแม่ใส่ให้3หลักสักกันบนเด้อ
ค่ะ
601 501
ค่ะ
เออเพราะว่า401เฮาลงแล้วมื้อนั้นเนาะ
ค่ะ
เออแม่มากันตัวนี้แล้วย่านว่าเพิ่นเป็นผู้ชาย อันลงกันไว้บนซ้ำนี่เนี่ยแต่ว่าแม่นิ่น01
ค่ะแม่วัน
เออเพราะว่าแม่ฝันจบบัดนี้ลูกสาวแม่กะฝันว่าแม่นั่นแม่เฮาน่ะฝันว่าน้ำโค้งขึ้นน่ะมาท่วมเฮือนเฮา
ค่ะ
มันว่ามาท่วมเนี่ยมองทางเข้าหน้าบ้านน้ำโค้งลังเข้ามาเนี่ยมองน้ำโซะในเป็นโศกทางขึ้นบ้านนั่นสมัยแต่ผู้พันได้เฮ็ดเขื่อนน่ะมันว่า
ค่ะ
น้ำไหลเข้ามามันละเซาะเข้ามาเฮือนเฮาแล้วลังเข้าหน้าบ้านนั่นแหละมันจะออกบ้านนี่พี่แม่ก็เลยว่าจังซี่แหละ
ค่ะ
เออบัดนี้แม่ซื้อเบิ่งลาวมื้อก่อนนี่แม่กันลาวไว้มันบ่ออกเนาะ
ค่ะ
มันบ่ออก01ได้กะไทยแท้ๆแม่ว่า
อืมจ้าแม่วัน
เอออันนี้โรงของยาอันนี้ก็โค้งสุดท้ายคือการของยาก็ของภูเขาเดี๋ยวนี้เท่านี้
ได้ค่ะแม่วันค่ะ
เออบัดนี้01มันก็ตรงกันกับของปู่ซุ่มนั่นกับของแม่นางนอนอยู่เนาะ01เนาะ
แม่นค่ะแม่วัน
เออข่อยนิ่นตัวนี้แบบนักๆเลยแหละ00ข่อยก็ลองไว้อยู่
ค่ะ
ลองเอาทุนมัน
ค่ะ
แบบว่าอันแม่ให้โลเพิ่นสิเว้าสั่งให้โลก็ได้เพิ่นก็สิว่ามีแต่เอี้ยวต่ำเอี้ยวต่ำทั้งคืนทั้งวันเอี้ยวต่ำทั้งคืนทั้งวันมันต่ำแล้วว่ะแต่ต่ำสุดมันก็00เด้เนาะ
อืม ค่ะแม่วัน
เออ 01 00เนี่ยต่ำสุดเอาแค่นี้แหละเบิ่งแล้วรวยลงซ้ำนี่แหละนะ
ได้ ได้ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าเอา
จ้าจ้าโอ้ขอบคุณแม่วันนะคะ
จ้าจ้าเสียงดวงเบิ่งดู
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าอันเลขเล่ามื้อนี้นั่นแม่ก็สิกันไว้อยู่ได้01แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะมาฝันเกี่ยวกับรถคันเก่าเบิ่งเด้อรวย
ค่ะ
เกี่ยวฝันเกี่ยวกับรถคันเก่ามันบ่พัดได้ออกเลขไทยเนาะ
ค่ะ
ไทยมันก็ยังไกลแต่บ่มันสิไปออกลาวไว้ได้เนาะ614เฮานะ
โอ้ค่ะแม่วัน
แม่บ่ได้ฝันเกี่ยวมันเฮิงแม่กำลังมาฝันเกี่ยวมันเมื่อคืนบ่ขี่ขึ้นไปภูไปเก็บเห็ด
อืม
ลองซื้อเบิ่งลาวเบิ่งเด้อ
หก 614ตัวเดียวนี่เนาะแม่วันเล่า
เออ614เขาเจ้าหมุนเอาแล้วลองซื้อเบิ่งดู
ค่ะ
กะว่า01แม่ก็กันไว้อยู่ลาวน่ะแม่ย่านมันออกมาออก <laughs> เออแต่แม่หังมั่นใจว่าเป็นไทยน่ะล่ะ01น่ะ
ค่ะแม่วัน ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เอาขอบคุณแม่วันนะคะ
จ้าจ้าฝนก็ครึ้มมาแล้ว
เออค่ะขอบคุณแม่วันหลายๆจ้าจ้าแม่วัน
<laughs> จ้าจ้าขอบคุณเช่นกัน
วัด จ้าจ้าสวัสดีนะคะแม่วันค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก แม่วันริมโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะชุดบนนะคะบน045นะคะบน045 601 501ค่ะพี่น้องคะ045 601 501ล่าง01กับ00นะคะแม่วันเราเน้นเรามักแม่วันเรามัก01เด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เรามัก01ค่ะพี่น้องเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางของแม่วันนะคะในช่วงเที่ยงนี้ทั้งเบอร์ทั้งมวลมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องเด้อและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมกับแม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี